สวัสดีครับ มาพบกันในรายการฉลามเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของเดสเพสโตซอรัสนะครับเดสเพสโตซอรัสคือไดโนเสาร์ในยุคครีเทเชียสเมื่อประมาณ 77 ถึง 74 ล้านปีก่อนนะครับ โดยมันเป็นไดโนเสาร์ในวงไทแรนโนซอริเด โดยมันเป็นเทอโรพอดในกลุ่มไทแรนโนซอริเดเช่นเดียวกับไทแรนโนซอรัสเร็กซ์นะครับ มันมีกะโหลกที่ใหญ่พันคมนะครับเดสเพสโตซอรัสคือไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ในวงไทแรนโนซอริเดโดยมันนะครับผมอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือในทางตะวันตกของทวีปนะครับ ฟอสซิลของเดสเพสโตซอรัสถูกค้นพบที่รัฐอัลเบอร์ตาและรัฐมอนเทนาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะค้นพบในพื้นที่แถวนี้ของอเมริกานะครับ สวัสดีครับ